กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับผมต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับเข้าสู่ช่องกึมก่องข้าวใหญ่ Channel ครับผมทางช่อง YouTube นะครับมื้อนี้ครับเป็นมื้อสบายๆครับผมผมกึมก่องข้าวใหญ่สิพาพี่น้องครับมากินอาหารญี่ปุ่นครับซึ่งเป็นการกินอาหารญี่ปุ่นครั้งแรกเทื่อแรกของกับผมครับเมนูแรกเสิร์ฟมาแล้วครับผมนี่เป็นปูครับเป็นปูโอ้มาตะกระดองครับพร้อมกับอ่า มันเนาะนะครับมันปูเพิ่นคลุกเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสงสัยสิเป็นปูนาญี่ปุ่นนี่นะครับผมก็สิซิมเบิ่งเลยครับคำแรกว่าเป็นจั่งใดแซ่บบ่ส่ำปูนาบ้านเราบ่อ้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยแซ่บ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 เออคักขนาดครับมาเมนูที่สองครับนี่คือปลาไหลย่างซอสนะครับปลาไหลย่างซอสนี่อันปลาไหลก็เคยกินอยู่ดอกครับปลาไหลบ้านเราก็ได้เนาะนะครับก็ส่วนใหญ่ก็กินเป็นอ่อมนะครับอ่อมใส่ผักชีลาวแต่นี่เป็นปลาไหลมาจากประเทศญี่ปุ่นครับเป็นปลาไหลย่างซอสนะครับอ่ะคำแรกครับไปแล้วครับเป็นจั่งใดครับโอ้ยแซ่บแท้น้อคิดฮอด สังปู่สังย่าแท้น้อคิดฮอดผีพี่น้องแท้น้อเมนูที่สองครับมาแล้วครับอันนี้คือหอยนางรมครับในอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเพิ่นบอกว่ากินหอยแลงดีเพิ่นว่านี่เอาไอ้กึมสิลองเบิ่งคำแรกครับผมอ่ะแซ่บปานใดมาลองเบิ่งสิแลงดีบ่มื้อแลงนี่เอาเข้าไปแล้วครับสุดซอยครับเบ้ยแซ่บครับเออถูกใจถูกใจคักแน่ กับหอยนางรมเออพากไปนำครับกลืนน้ำลายไปพร้อมผมก็ได้ <laughs> โอ้หิวข้าวเอานะครับเอาอีกจักโตก่อนครับบ่คักอกคักใจครับนี่หอยนางรมครับหอยนางรมในน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหอยนางรมจากประเทศญี่ปุ่นครับเข้าไปเลยครับโอ้แซ่บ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  แซ่บคักแซ่บเนี่ยมีเหล้าขาวจักหน่อยเนาะคือสิดีว่าคิดว่าดอกว่า <laughs> เอานะครับปลาไหลครับปลาไหลอีกจักเทื่อหนึ่ง อ่ะโอ้ยแต่แซ่บแท้เนาะกลืนน้ำลายไปพร้อมครับเอาคำใหญ่ๆครับผมพี่น้องเข้าไปเลยครับสุดซอยครับเออ โอ้เนื้อนุ่มครับเนื้อนุ่มหอมซอสนะครับซอส อ่าญี่ปุ่นเนาะนะครับอืมเอาอีกครับเอาอีกครับอืมกินเป็นโตไปเลยไปโอ้เอาเครื่องโตก็พอเอาเอาเครื่องโต เดี๋ยวมันสิเต็มปากโพดเนาะมันสิล้นปากโพดเอา ลุยครับสุดซอยครับผมอ้ำเข้าไปแล้วครับผม แซ่บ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 ครับเออ <laughs> เอานะครับพี่น้องที่บ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำกันนะครับเด้อเอาหอยนางรมครับหอยนางรมนี่นะครับหอยนางรมแบบที่สองครับเป็นหอยนางรมในซอสอิหยังนี่ล่ะของญี่ปุ่นเพิ่นเออเอิ้นยากยากครับเอิ้นก็บ่ถูกดอกเอามาลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับว่างหั้นนี่เป็นหอยนางรมในน้ำจิ้มซีฟู้ดครับบัดนี้เป็นหอยนางรมในอ่าซอสอิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะเอาซิมเบิ่งครับสิแซ่บปานใดครับหยิบมาเลยครับโตแรกครับหยิบขึ้นมาครับ หยิบขึ้นมาปุ๊บ ใส่ละตะเกียบก็ได้ยกขึ้นแต่แม่นตะเกียบเออเอาเออลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง ครับ เข้าไปแล้วครับสุดซอยครับผมเอ้ยแซ่บหวานจ๊วยจ๊วยวะกินหอยนางรมคักปานนี้ มื้อแลงสิเป็นจั่งใดแหน่น้อนี่เนาะ <laughs> ลำบากเจ้าของบ่เนาะ <laughs> เอานะครับอ่าบ่ค่อยแน่ใจครับตัวที่สองครับตัวที่สอง เบิ่งไปนำก็หิวไปพร้อมโอ้นะครับเป็นการพากย์ย้อนหลังครับเอาเข้าไปครับสุดซอยครับอ้ำแซ่บนะครับแซ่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 บเออคักแน่ครับเออมาเมนูต่อไปครับเป็นกุ้งเพิ่นบอกว่ากุ้งมาจากประเทศอาร์เจนตินาเด้นี่ก็ได้บ่แม่นกุ้งฝอยบ้านเฮาเด้นี่เออเป็นจั่งใดแหน่เอาลองเบิ่งครับกุ้งอาร์เจนตินาซาซิมิว่าซั่นว่าเอานี่ครับเป็นตัวยาวอัดลาดนะครับตัวสดๆเลยนะครับตัวสดๆตัวแดงๆสดๆนี่ล่ะ เอานะครับบิดหัวหัวออกนะครับเอาหัวออก เสร็จแล้วน้ำจิ้มก็ได้ น้ำจิ้มอยู่ไส เอาสดๆเลยบ่มีน้ำจิ้ม อ่า แซ่บ แซ่บครับบอกคำเดียวว่าแซ่บแซ่บอีหลี โอ้ครั้งแรกครับในชีวิต เอามาลองแบบ ซาซิมิครับผมนี่เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกซาซิมิกับหอยอันนี้เป็นหอยเชลล์ครับ อันนี้เป็นอ่าเนื้ออิหยังจักอย่างหนึ่งนี่แหละครับเป็นเนื้องัวนี่แหละอันนี้ก็กินแบบ อ่าสุกข้างนอกครับดิบข้างในนะครับเรียกได้ว่าเป็นลักษณะของ เอ่อซอยจุล่ะไป เออกินแบบดิบๆเลยเอาลองเบิ่งครับคำแรกครับหอยเชลล์ครับหอยเชลล์ซาซิมิ อ่าแบบดิบๆครับเอาเลยครับคำนี้อ้ำเข้าไปว้ายหวานจ่วย เออแซ่บครับต้องบอกว่าครั้งแรกนี่แซ่บอีหลีโอ้ย คิดฮอดอีพ่อใหญ่อีแม่ใหญ่เด้ มาแซ่บคักแซ่บแน่แท้เนาะอีพ่ออีแม่เอ้ยเออมาลองเบิ่งครับปลาหมึกสดๆครับปลาหมึกซาซิมินะครับ จุ่มลงไปแล้วครับ เอาละครับ สุดซอยแล้วครับโอ้แซ่บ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  เออ โอ้ยคนก็เหลียวเบิ่งครับอืมถ่ายคลิปไปพร้อมคนก็พากันเหลียวเบิ่งไอ้กึมพร้อมนะครับโต๊ะข้างๆก็ได้เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นนี่มันเฮ็ดหยังน้อนี่มาลองกันเบิ่งครับเนื้อรู้สึกว่าสิเป็นเนื้อวากิวครับแบบมีเดียมมีเดียมนะครับก็คือเออบ่ค่อยสุกปานใดนั่นล่ะ <laughs> สุกแต่ข้างนอกเอากินลองเบิ่งครับเอาไปเลยครับสุดซอยครับอ้ำโอ้ ยำได้เต็มปากเต็มคำ กินเป็นตาแซ่บครับมาเบิ่งคลิปเจ้าของพากย์ไว้พร้อมกะ กลืนน้ำลายไปนำโอ้ หิวข้าวครับมาเมนูต่อไปครับอันนี้เป็นเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าเนื้อวากิวนะครับเนื้อวากิวเอ่อย่างในอ่าใบตองกรุงนะครับย่างบนใบตองกรุงนี่เตาเด้นี่พี่น้องนะครับเป็นเตาถ่านของญี่ปุ่นเพิ่นนี่ครับก็ยกขึ้น ยกขึ้นย่างครับยกขึ้นย่างเออเป็นเนื้อวากิวเกรดพรีเมียมว่าซั่นว่าเออก็สิมีผัก สองสาม ชิ้นนะครับนี่ย่างไปครับกะถามันสุกครับในจังหวะที่ถามันสุกอะบ่รอช้าครับฟาดกุ้งไปอีกครับกุ้งอาร์เจนตินา ฟาดลงไปเลยครับ อ้ายหิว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 เอากินลงไปครับ โอ้ยแซ่บเด้แซ่บเด้แซ่บเด้อื้อคักแน่แท้เนาะ เคยกินแต่กุ้งฝอยครับมากินกุ้งตัวใหญ่กุ้งจากต่างประเทศกุ้งอาร์เจนตินา เอาหลังจากกินกุ้งทาสักระยะหนึ่งอืมสิกินอะไรอีกล่ะโอ้กำลังสิบอกว่าเหมือโต๊ะนี่ว่างหันนี่กองอยู่หลายๆไอ้กึมฟาดเรียบไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันหยังนี่ เป็นเนื้อเออเนื้อออสเตรเลียติเนื้อเกรดพรีเมียมติย่างในใบตองกรุงคือกันตินี่ก็ได้เอ้าอันว่างหันนี่ไปไส โอ้เอานะครับย่างไปอีกก้อนอันนี้ก็ได้เป็น เนื้อเกรดพรีเมียมเนื้อออสเตรเลียว่าซั่นว่า โอ้คักแน่คักแน่ มื้อนี้นี่เป็นบุญปากของสวตกึมเด้อเกิดมาเออเมิดชาตินะครับเกิดมาบ่เสียชาติเกิดดอกมื้อนี้ก็ได้เอากินอิหยังนี่ปลาแซลมอนตินี่ก็ได้ เออปลาแซลมอนครับเป็นไดล่ะหาน้ำจิ้มก่อน เอาจิ้มน้ำจิ้มล่ะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะครับไปแล้วครับไปแล้วครับกินทีละสองตอนครับอ้าวสุดซอยครับ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บเอาสุกแล้วครับนี่สุกแล้วเนื้อวากิวครับเนื้อวากิวญี่ปุ่นย่างในใบตองกรุงครับกับเตาถ่านหอมๆนะครับรู้สึกว่ากลิ่นนี่สิหอมฉุนออกมาเลยครับผมกลิ่นของใบตองกรุงเนาะเอาซิมเบิงซิมเบิงเออเอาตอนเดียวบ่พอครับมันต้องสองตอนเพราะว่าไอ้กึมปากกว้างครับไอ้กึมปากกว้าง เอาครับเบิ่งได้พี่น้องเด้อเอา เอาละครับพร้อมนะครับเด้อพร้อมสุดซอยครับอ้ำโอ้ยนุ่มนุ่มลิ้นละลายในปากโอ้แซ่บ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 เอาขอบคุณพี่น้องเฮาทุกท่านครับผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube กึมก่องข้าวใหญ่นะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอ้กึมเด้อนะครับผ่านทางช่อง YouTube กึมก่องข้าวใหญ่ครับผมขอบคุณหลายๆครับกับการติดตามรับชมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ